โอเคค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Unboxing นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะจะเป็น Unbox ของอัลบั้มญี่ปุ่นของ NCT 127 ที่ comeback ล่าสุดก็คือเป็นอัลบั้ม Loveholic นะคะ ซึ่งอันนี้เราสั่งไปกับร้าน เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ เราสั่งเป็นอัลบั้มปกเดี่ยวของน้องแฮชานนะคะ แล้วก็เป็นเซตที่แถม Standee Member ที่เราสามารถเลือกเองได้นะคะ แล้วก็จริงๆเราสั่งไอที่มันเป็น Blu-ray ที่มันเป็น photobook ใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นเราก็สั่งแต่ว่าอันนั้นเราสั่งไปกับอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าจะประมาณสิ้นเดือนถึงจะได้นะคะ ซึ่งอันนั้นเราสั่งแบบแกะไปนะคะ ส่วนอันนี้เราสั่งแบบไม่แกะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เราสั่งมานะคะ ก็คือเป็นปกเดี่ยวน้องแฮชานเนาะ แล้วก็ 2 ชิ้นนี้เป็นของแถมนะคะ ซึ่งมันเป็นของแถมสำหรับคนที่กดกับเว็บแฟนคลับ Official ของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้เป็นที่เก็บแมสเนาะ ซึ่งเราจำไม่ได้แล้วว่าเราสั่งของ member ไหนไปบ้าง ด้วยความที่ว่าเราสั่ง 2 ออเดอร์ ของแถมก็จะมา 2 ชิ้น อันดับแรกแน่นอนเราก็ต้องเลือกน้องแฮชาน ก็ได้ตรงตามที่เลือกไปนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าอันดับ 2 เลือกโดยองหรือว่าเลือกใครกันแน่ แต่คิดว่าน่าจะเลือกโดยอง แต่อาจจะมาไม่ถึงเรานะคะ ก็เลยได้เป็นน้องมาร์คมาแทนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นอัลบั้มปกเดี่ยวน้องไฮชานนะคะ ซึ่งจะได้การ์ดแถมเป็นเวอร์ชัน B ซึ่งเวอร์ชัน B จะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็จะเป็น B1 กับ B2 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตที่แถม standee แบบนี้น่ารักมาก ฐานที่เห็นก็จะเป็นรูปดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็ตรงกับ character ของน้องเนาะ แกะดีไหมอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู ฐานมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นฐานรูปดวงอาทิตย์แล้วเขียนว่าแฮชานนะคะ ก็จะเสียบอย่างนี้เนาะ ปักลงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะคะ ก็เอาเป็นว่ารู้เนาะว่า standee มันต้องใช้งานยังไงเนาะ ซึ่งไอเซตที่แถม standee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเวอร์ชัน C นะคะ ซึ่งอันนี้มีมาให้แค่ CD เนาะ จะไม่มีพวก photobook ให้ดูของแถมชัดๆ ก็คือเป็นที่เก็บแมสนะคะ น้องมาร์คมาหาเราอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะที่อัลบั้มปกเดี่ยวก่อนนะคะ ว่าจะได้การ์ดเป็นเวอร์ชันไหน เพราะว่ายังไงมันก็การันตีว่าจะเป็นการ์ดน้องไฮชานอยู่แล้ว ด้านหน้าก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่เป็นด้านหลัง น้องน่ารักมาก อัลบั้มแอบมาเล็กกว่าที่คิดนะ เปิดมาก็จะเป็น CD นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น photobook รู้สึกเหมือนว่าถ้าดึงออกมาแล้วตรงข้างในตรงนี้น่าจะเป็น photocard แต่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นแล้วล่ะ แต่ก็ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น photobook นะคะ เล่มบางนิดเดียวเอง แล้วก็ได้มาเป็นสติกเกอร์รวมนี้นะคะ อันนี้อ่ะไหนๆการ์ดก็ออกมาแล้วอ่ะก็จะได้การ์ดเป็นน่าจะเป็น B2 นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะอยากได้เวอร์ชันนี้ก็ถือว่าดีที่ได้ อันนี้น่าจะเป็นโค้ดลุ้น Meet and Greet ออนไลน์นะคะ ซึ่งก็ไม่น่าจะใช้อะไรได้ละ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ ก็หมดแค่นี้นะคะสำหรับอัลบั้มปกเดี่ยวเนาะ ต่อไปก็จะเป็นอัลบั้มอีกเซตหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้จะได้เป็นการ์ดเวอร์ชัน C นะคะ สุ่มจาก member 9 คน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใคร ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น่ารักดีนะ เราว่าคอนเซ็ปต์อันนี้น่ารักดี ด้านหลังก็จะเป็น CD นะคะ แต่นี้จะเป็นสีแดง ข้างในก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ การ์ดมันน่าจะอยู่ในนี้แหละ โอเค เราเอาการ์ดออกมาเลยไหม มา โอเค 1 2 3 อุ๊ย ได้น้องมาร์ค มีบุญกับน้องมาร์คอีกแล้วอะเนี่ยบอกแล้ว น้องมาร์คชอบมาหา ให้ตายเถอะ อันนี้ก็ข้างในไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือจะเป็นโค้ดเนาะ โอเคค่ะ ทั้งหมดของอัลบั้มญี่ปุ่นในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของปกเดี่ยวนะคะ ได้เป็นการ์ดเวอร์ชัน B2 นะคะของน้องแฮชาน ส่วนอัลบั้มเซต Standee นะคะ ที่เป็นการ์ดเวอร์ชัน C ก็ได้น้องมาร์คนะคะ ขอแต่งตั้งให้เป็นพิธีกรประจำช่องเลยเพราะว่ามาบ่อยมาก แกะอัลบั้มไหนก็มา นั่นแหละ อย่างที่เคยบอกว่าคงจะดวงสมพงษ์กันจริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าค่ะ